น้องลงพร้อมแล้ว ได้อยู่ เริ่มนะ เริ่มเลยค่ะ ประมาณ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
โอเควันนี้เราสองคนได้รับรางวัลอะไรกันบ้างเอ่ย
รางวัล
Hottest Artist Award ครับ แล้วก็รางวัลของซีรีส์อีกอันหนึ่งครับ
ครับ
เป็นรางวัลรวมของเพื่อนๆด้วยครับ
ใช่วันนี้มีเพื่อนๆมารับด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับดีใจครับเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทำให้แบบพวกเราฮึดเนาะ หายเหนื่อยครับเวลาได้รางวัลแบบนี้ครับ
จริงๆแล้วพอเล่นเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าคือแบบว่าเฮ้ยมัน feedback ดีมันแบบว่าได้รางวัลมาด้วยอะไรเงี้ยมันแบบถึงจุดเปลี่ยนเราสองคนเลยยังไงบ้าง
อ๋อ มันจุดเปลี่ยนเลย ก็
ยากไหม
ครับก็รู้สึกว่า มีคนรักมากขึ้นครับรู้สึกว่า อ่า ดีใจครับรู้สึกดีใจที่มีคนรักเยอะขนาดนี้มีชาวแฟนๆชาวต่างชาติด้วยครับ
แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นจากเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไง
ครับรู้สึกเหมือนกันเลยครับ ก็ดีใจครับที่คนชื่นชอบในผลงานการแสดงของพวกเรา แล้วก็ ในซีรีส์ก็มีหลายเพลงเนาะมี 14 เพลงรวมๆกันอะเยอะมาก แต่ทุกคนก็ไล่ฟังกันทุกเพลงครับ ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบทั้งทางด้าน part การแสดงแล้วก็ทางด้าน part การเป็นศิลปินดนตรีของพวกเราเหมือนกันครับ
แฟนๆแบบว่ารอสนับสนุนเราทุกเรื่องเลยตอนเนี้ยเราปลื้มใจแค่ไหนเวลาแบบว่าเจอกระแสแฟนๆแบบนี้
ปลื้มใจครับดีใจครับ เพราะว่าเราก็จะมีหลายผลงานที่ตามมาไม่ได้มีแค่แฟนผมครับ ก็อย่าง Our Sky เนี่ยกำลัง จะมาแล้ว เป็นไง
เออที่สุดอ่ะ
แน่นอน Our Sky 2เนี่ยกำลังจะมาแล้วพรุ่งนี้เลย
สุดยอด
เป็น ของพวกเราก็ภาคต่อของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ ตอน2 ทุ่มครึ่งนะครับ GMM GMM 25ครับฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วย
ตื่นเต้นไหมแฟนๆค่อนข้างคาดหวังนะเรื่องนี้
ตื่นเต้นครับ
คาดหวังเหรอ
ตื่นเต้นเป็นอีกเขาเรียกอะไรเป็นอีกบทบาทหนึ่งเขาเรียกว่าสลับบทครับสลับโลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกผมว่าน่าสนใจน่าติดตามมากอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับ
คือเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยในส่วนตรงนี้
ยังหมายถึงใช่ยังไม่ได้ดูตัวเองเลย
ยัง
แต่ว่าน่าจะสนุกหมายถึงยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเรื่องหลังจากที่เราถ่ายไปใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับแต่ว่าเพลงใหม่ในเจมีไนน์ออกแล้วเพลงอะไรครับ
ออกแล้ว love love love
อ่า
เป็นเรื่องเร็วมาก
ก็คือยังเป็นเกี่ยวกับความรักอยู่ เพลงแรกก็ความรักเอ้ยเพลงรักเพลงนี้ก็ love love love
ใช่
ก็เป็น
อีกแนวหนึ่ง
แนวใหม่ที่ผมไม่เคยร้องเหมือนกันครับ ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยครับ ตอนนี้เพลงออกแล้ว Love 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 ทาง GMMTV Record ครับผม
ทำไมถึงมาพลิกแนวมาเป็นแนวนี้คะ
ด้วยความที่บทผมเปลี่ยนจากตินเป็นก็เป็นตินครับ แต่ว่า
เป็น
จะเป็นตินในเวอร์ชั่นเป็น หัวหน้าชมรมดนตรี ผมก็จะมีความแสบซ่านมากขึ้น มีความ
แปลกกว่าเดิมอีก
ซนมีความเป็นแบบ loser ของ จากวงชินชิล่ามาเนี่ยมาเป็นวงไลออนแล้ว ผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนแนวการร้องเพลงซะหน่อย
อย่างนี้คือแบบว่าได้ดังใจแล้วสิจากที่เราไม่ได้เล่นดนตรีไม่ได้ร้องเพลงมาครั้งนี้ปุ๊บได้ละ
ได้ครับได้แต่ได้แค่2 EP <laughs> แต่ก็ยังโอเคถือว่าได้ปลดปล่อยเหมือนกันเพราะว่าติดนี่จะเก๊กๆหน่อยแต่ว่าผมมาเวอร์ชันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไปสุดสุดกราฟ ก็ต้องรอดูกันครับ
อ่าฮะ
ถามถึงช่วงนี้หน่อยทำงานหนักกันหรือเปล่าพวกเราสองคนดูเหมือนทำงานหนักนะ
ครับก็มีงานมาเรื่อยๆครับ ครับแต่ว่าไหวครับ
ใน
ก็ยังทำ
แต่อย่าดึกมากครับง่วงนอนเดี๋ยวไปกินนมนอนแล้วครับ
กินนมนอน
ใช่กินนมนอน
โอ้โห
แล้วสุขภาพอะคะมันก็ยังโอเคอยู่
ยังเด็กอยู่ครับยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
ก็เรียกว่ายังไงยังไงก็ยังทำงานไหวอยู่
ไหวครับ
พร้อมรับเสมอ
พร้อมรับมากครับ
โอเคอ่ะปิดท้ายแล้วกันเนอะ
อ่ะ fan meet หน่อย fan meet fan meet เพิ่งประกาศไป
เอา fan meet อ่า
แฟนมีตที่เพิ่งประกาศไปครับไปต่างประเทศครับ
ฮะ อ๋ออ๋อ
ครับประเทศนั่นแหละครับเดี๋ยวเราเจอกัน
เฮ้ยทำตกใจด้วยยังไม่ประกาศ
ไม่ไม่เออต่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 อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคนที่แฟนมีตนะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ
แต่เรามีตั้งหลายประเทศเนอะ fan meet ที่กัมพูชาเวียดนามใช่ไหมแล้วก็มี
กัมพูชาเวียดนาม
ใช่ครับ
โตเกียว
โตเกียวญี่ปุ่นครับ
ครับ
ก็ไทเป
แต่ละที่เหมือนฟิลิปปินส์ด้วย
อย่า
เป็นด้วย
ฟิลิปปินส์
ไทเปไทเป
แต่ละที่โซเอาด้วยใช่ไหมโซเอา
แล้วก็ที่ไทยด้วย
ครับ
ที่ประกาศ
โซเอาแล้วเหรอครับ
เลย
เอาจริงเหรอครับ
เอา
โซเอาแล้วเหรอ
ที่เวียดนามใช่ป่ะที่เวียดนาม
ที่ไหนอ่ะ
ทั้งเวียดนาม
ที่เวียดนาม
ที่อ๋ออุ้ยขอบคุณครับ
ทั้งกัมพูชา เออ
เออ
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมี LOL อีกก็คงเอาอีก
ใช่คอนเสิร์ต LL ครับฝากติดตามด้วย
อ่า เริ่มเลือกเพลงเริ่มซ้อมแล้วครับ
อ่า
รอดูได้เลยครับ
โอเคค่ะอ่ะโอเคค่ะฝากเลยค่ะ
สุดท้าย ฝาก
ฝากเลยค่ะ
ฝากทุกอย่างขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ Cash Machine ที่มอบรางวัลนี้ให้ก่อนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่โหวตให้ครับแล้วก็ฝากทุกผลงานครับที่พวกเราจะอะไรสื่อเอาไว้ให้ทุกคนเห็นครับฝากด้วยครับ
โดยเฉพาะพรุ่งนี้
โดยเฉพาะพรุ่งนี้ครับใช่อวสกาย2ครับบ๊ายบาย
ถูกต้องครับบ๊ายบายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตลูก
เย้
ดูง่วงนะ